สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจักรภัทร channel นะครับนี่ มีตูดหมาของผมมาด้วย
อย่าพูดตดหมาสิเดี๋ยวหนูตด
<laughs> เป็น เนี่ยลูกสาวนะลูกสาวคนเดียวของผมนะ ก็ นำมาวันนี้นะ แจ้งกับพี่น้องด้วย อันนี้ว่า วันนี้เรามาพูดเรื่อง คดีของลุงพลหน่อยนะ คดีของลุงพลเนี่ย มันมีเหตุนะแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง อะไรนะเกี่ยวกับเรื่อง อะไรนะสาระสำคัญนะเรียกว่าสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง ข้อมูล ในด้านต่างๆเนี่ยมัน มีประเด็นอย่างเช่นเมื่อวันก่อนเนาะโอ้ไปไล่เก็บหลักฐานพยานต่างๆฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็เลยต้องนำมาพูดหน่อยนะ นำมาพูดกัน นะ อ๋อ ก่อนที่เข้าสู่ประเด็นนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นในเรื่องคดี ขอกราบขอบพระคุณท่านพี่เชฟยัน ท่านพี่เชฟยันเข้าอุตส่าห์เข้ามาดูช่องเล็กๆโอ้น่ารักมากเลยน่ารักมาก มาดูช่องเล็กๆอย่างช่องผม นะ แล้วก็ ให้คำแนะนำด้วย โอ้ดีใจมากเลยชื่นใจ และผมจะเนี่ยผมกำลังนำไปปฏิบัตินะ ฝากพี่น้องด้วยนะ ติดตามช่องเชฟยันด้วยจริงๆแกนำข้อมูลข่าวสารออกมาโอ้โหชัดเจนมากนะ แกไม่ใช่คนที่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งที่จะมาทำอะไร ไร้สาระ นะบอกพี่น้องด้วยนะเพราะเชฟยันเนี่ยจริงๆนะเปิด ช่องเป็นโอ้โหมีเครือข่ายเป็น10 กว่าช่องนะแล้วยังมี เครือข่ายในเรื่องของ การทำอาหารอีก ชัดเจนไหม เป็นบุคคลที่ พึ่งพาตัวเองไม่ต้องไปแบบ อะไรอ่ะไม่ต้องหวังจากภาคไหนทั้งนั้น นะ อันนี้ชัดเจนนะ พี่น้องไปตามดู นะพี่น้องไปตามดูหน่อย นะ วันนี้เข้ามาสู่ประเด็นนิดนึงว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรูปคดี เรื่องรูปคดีเราจริงๆแล้วผม พูดเรื่องไทม์ไลน์นะ คือรับปากไว้แล้วว่าจะพูดเรื่องไทม์ไลน์นะเกี่ยวกับรูปคดี เอาวันนี้ขอพูด ไม่ต้องสลับนะไม่ต้องสลับกัน เอาแค่ เรื่องของลุงพลแล้วกันนะ เอาอย่างนี้ ตอนเวลาที่3 นาฬิกาก็คือตีสามอะตีสามเราพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านนะตีสามไปกรีดยาง ถ้าเป็นภาษาใต้เขาเรียกว่าตัดยางนะ ชัดเจนไหมอย่างนี้นะ แต่เขาโดยปกติเนี่ยจะมีวิธีการที่จะกรีดยางเนี่ยประมาณ ตีสองประมาณตีสองอากาศเย็นๆช่วงไหนอากาศเย็นจะไปกรีดช่วงนั้นแล้วก็มาสรุปช่วงเวลาที่ จะไปหยอดน้ำกรดในช่วงเวลาไหน เนี่ย จะมีเวลาของเขาก็คือการคำนวณของการทำงาน นะชัดไหมพี่น้องนะ อันนี้ผมพูดให้พี่น้องฟังนะพูดเพื่อให้ ความกระจ่าง ถ้าเกิดคนไม่เคยเข้าไปทำงานด้านนี้จะไม่รู้นะครับ พอไปถึงช่วงเช้านะ พอไปถึงช่วงเช้าปุ๊บ ปรากฏว่าการ หยอดน้ำกรดนะไปถึงช่วงหยอดน้ำกรดแล้ว ไม่มีใครกรีดยางช่วงเช้านะครับ นะ นายแบมบอกว่า ผมพูดชื่อเลยนะนายแบมบอกว่า ตั้งแต่ออกคลิปมาบอกว่า เห็นนายชัยพลวิภา กรีดยาง นะช่วง9 โมงเศษนะช่วง9 โมงเศษ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะพูดให้พี่น้องฟังเลยว่า เดี๋ยวพี่น้องเอามาเปรียบเทียบไงจะได้มาเปรียบเทียบเรื่องไทม์ไลน์ นะอันนี้ผมเริ่มต้นให้แล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของลุงพลก่อนนะนายชัยพลวิภาเนี่ย ที่เราเรียกชื่อสั้นๆว่า ลุงพลเนี่ย นะมันเป็นอย่างนี้ คือ เขาเอ่ยปากว่า9 นาฬิกา เห็น ไอ้9 นาฬิกา 20 นาที 9 นาฬิกา 20 นาทีเห็นนายชัยพลวิภาไปยืน ไปกรีดยางอยู่ โอ้พี่น้องไปดูได้เลยครับ นะ ผมให้ไปตรวจสอบได้เลยนะครับว่า ไม่มีใครกรีดยางเวลา9 นาฬิกา เขาจะกรีดยางช่วงดึกนะครับ อันนี้บอกพี่น้องไว้ก่อนนะ เล่าให้ฟังก็คือกรีดยางช่วงเวลาประมาณตี 2ถึงตี 3แต่ว่าถ้าเกิดว่ายางมันเยอะอาจจะลงมือเร็วหน่อย นะ ลงมือเร็วหน่อยแค่นั้นเองนะ มันจะ เป็นการที่พี่น้องจะได้เข้าใจอะไรที่มันชัดเจน ได้มากขึ้นนะ ไม่ใช่แค่ ไปฟังในส่วนที่ คนกลุ่มหนึ่งที่พูดในสิ่งที่มันไม่เป็นจริงนะผมไม่ต้องการให้พี่น้อง ได้รับฟังในส่วนที่ไม่มีความเป็นจริง นะ อันนี้ผมอธิบายทุกอย่างแล้วนะ แล้วช่วงเวลาที่ หยอดน้ำกรดเนี่ยมีเวลานะมีเวลานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลมแรงหนึ่งลมแรงสอง อากาศร้อน ลมแรงอากาศร้อน มันเกิดทำให้มีปฏิกิริยาอะไรในด้าน เกี่ยวกับน้ำยางที่ไหลออกมาตั้งแต่กรีดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนน้ำยางมันไหลออกมา แล้วมันมีผลอะไร มันมีผลเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่เราจะไปหยอดน้ำกรดทีนี้นะ คือหยอดน้ำกรดปุ๊บ ปรากฏว่า มันกลายเป็น เขาเรียกหนังหมูครับเขาเรียกหนังหมูหนังหมูหมายถึงว่ามันหลายชั้น นะน้ำยางมันจะเป็นหนา มันจะหนาหนาแล้วทีนี้ไปหยอดน้ำกรดหยอดไม่ได้ พี่น้องมันหยอดไม่ได้ครับหยอดน้ำกรดไม่ได้9 โมง ไม่มีใคร ไปกรีดยางครับผมพูดอย่างนี้นะ โอ้ย นะอันนี้เล่าให้พี่น้องฟังนะ9 โมงเศษไม่มีการกรีดยางแน่นอนนะไม่มีการกรีดยางแน่นอนนะ แต่ถ้าหยอดน้ำกรดอาจจะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าในวันนั้นอากาศมันเย็นแล้วน้ำยางมันยังหยดอยู่ น้ำยางยังหยดอยู่ยังไหลอยู่น้ำยางยังไหลอยู่ นั่นแหละ ถึงไปหยอด นะไปหยอดน้ำกรด การหยอดน้ำกรดไม่ใช่มันมีขั้นตอนด้วยนะ ต้องให้อธิบายด้วยไหมเนี่ย วิธีการหยอดน้ำกรดอย่าไปใกล้หน้ายางมากนะเพราะว่าหน้ายางเวลาที่โดนไอของน้ำกรดเนี่ยมันทำให้หน้ายางเสีย เพราะว่าจะทำให้ น้ำยางมันจะหยุดไหลเร็วขึ้น นี่มันเกี่ยวเนื่องกันหมด นะอย่าพูดพร่อยๆนะทำอะไรอย่าพูดพร่อยๆนะครับ นี่แหละก็เลยต้องนำเรื่องนี้มาชี้แจงกับพี่น้องก่อนนะเอาแค่เบื้องต้นนะเอาระยะเวลาสั้นๆเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องไทม์ไลน์ต่อไปอีกมันมีอีกนะมันมีอีก เกี่ยวกับเรื่องการขึ้นเขาด้วยนะโอ๊ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นเขาสิ ต้องไปดูเรื่อง ใครอยู่ในพื้นที่ที่ ใครอยู่ในพื้นที่ที่ในระหว่างที่ ไปตรวจจับ GPS มีใครบ้าง นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าในตรงนั้นมีคุณแม่หนึ่งแล้วนะคุณแม่ผู้สูญเสียเนี่ยหนึ่งคน ลุงพลป้าแตน คุณตา ชาญ คุณยายสมควร คุณ เดี๋ยว มีป้าถอนกับ คุณลุงม็อกเนี่ยมาทีหลัง อันนี้มาทีหลังนะแต่อยู่ในเหตุการณ์ นี่ชัดเจนนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในรอบหน้าในรอบถัดไปว่ามีใคร แล้วมันยืนยันกันได้ยังไงในช่วงเวลานั้น แต่ผมบอกไว้ นั่นแหละก็คือ มีช่วงเวลาก็คือ ไม่เกิน9 นาฬิกา นะไม่เกิน9 นาฬิกาก็คือไม่เกิน9 โมงเราพูดภาษาชาวบ้านไม่เกิน9 โมงแน่นอน บุคคลเหล่านั้นอยู่ตรงนั้น อันนี้ชัดเจนไหม แต่เด็กหายก่อนอันนี้ผมจะมาเล่าเด็กมันหาย เมื่อเด็กหายนะ เมื่อมีเด็กหายนะเดี๋ยวมาเล่ากันโอเคเดี๋ยววันนี้พบกันแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว พบกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะแล้วรอบต่อไปผมยืนยันว่าผมจะ นำเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์มาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับโอเคนะดูแลสุขภาพตัวเอง จงรักมาสวัสดี คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ขอลาก่อนนะคะบาย เดี๋ยวหนูดูคลิปของพ่อก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกใหม่ เดี๋ยวจงรักก็ดูคลิปพ่ออีกครั้ง สวัสดีค่ะ บาย
โอเค bye bye
โอ๊ยกด
อ้าว